ออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ ในยุคโควิดนะครับอยากที่จะ แนะนำอาชีพนะครับ อาชีพเกี่ยวกับยุคโควิดเนี่ยนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง หน้าที่การงานบางทีมันก็รู้สึกจะไม่มั่นคงเสียแล้วนะครับ อยากจะ วันนี้เราจะทำอะไรดีในยุคที่เราเนี่ยจะตกงานล่อแร่อยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือบางคนก็ไม่มีงานทำ นะครับอยากจะมีรายได้ อยากจะมีรายได้อยากจะมีรายได้พิเศษนะครับทำยังไงรายได้ออนไลน์เนี่ยนะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เราทุกคนเนี่ยไปที่ Facebook นะครับ Facebook ครับไปที่ Marketplace นะ Marketplace ตัวนี้นะครับ มันเป็นแหล่งรวบรวม ซื้อขายสินค้าเหมือนเป็นตลาดนัดออนไลน์นะครับอยู่ใน Facebook ครับ สินค้าก็จะมีทั้งสินค้าเล็กใหญ่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะ อยากได้แบบไหนเราสนใจแบบไหนนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูเนี่ยฟีดที่ขึ้นให้เราดู นะครับ ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งเครื่องของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆลำโพงนะครับ ตอนนี้ตลาด Marketplace เนี่ยบางคนก็ขายดีมากเลยนะครับ นะ อย่างตัวไฟเนี่ยนะครับไฟตัวเนี้ยนะครับเมื่อเทศกาลปีใหม่ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ นี่ขายดีมากนะครับตัวนี้39 บาทต้นทุนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ อย่างโทรศัพท์มือถือเคสนะครับหูฟังบลูทูธ นะครับสินค้าเหล่านี้เราเอามาลงได้นะครับ นี่ครับกระทะหมูกระทะนะครับ เอามาลงขาย นะครับ นะถ้า ง่ายๆนะครับไปที่ร้าน 20 บาททุกอย่างหรือว่าร้าน ที่เขาขายของถูกๆแถวบ้านเรานะครับเราไปเจอเราก็ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปถ่าย ราคาไว้นะครับ วันละชิ้น2ชิ้นนะครับใส่ลงเข้าไป นะครับบางทีถ้าเราไปเจอ ร้านค้านะครับไปเจอร้านค้าร้านขายนะครับ เราก็เข้าไป ดูราคานะครับ แล้วก็ไปดูราคาที่ Shopee Lazada นะครับนี่ครับ ไปดูที่ Shopee นะครับบางอันก็ Shopee ถูกกว่าบางอันก็ Lazada ถูกกว่านะครับเราก็เข้าไปดูว่า เราสนใจอะไรนะครับหรือว่า เพื่อนๆเราที่อยู่ใน Facebook เนี่ยสนใจอะไรอยากได้อะไรนะครับ เราก็ไปค้นหามานะครับ เราก็ไปค้นหามาเฮ้ย เพื่อนอยากได้โต๊ะคอมใช่ไหม เฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนอยากได้โต๊ะคอมเราก็ไปค้นหาโต๊ะคอมมานะครับ เราก็ไปก๊อปภาพมานะครับตัวนี้800 300 700นี่ครับ เนี่ย เราก็คัดลอกภาพมานะครับ มันก็จะมีหลายภาพนะครับหลายภาพ นี่ครับ คลิกค้างไว้นะครับคัดลอกนะครับ คลิกค้างไว้คัดลอกนะครับแล้วเราก็ มาลงที่ Marketplace นะครับไปที่คำว่าขายตัวนี้นะครับ นี่ครับ ขายเราคลิกเข้าไปเลยครับขาย ก็ไปที่สินค้าเนี่ยครับขายสินค้า เพราะว่าเราไม่ได้ขายรถยานพาหนะนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้คลิกผิดครับผมไปที่ขายนะครับไปที่สินค้านะครับ ตอนนี้ครับเราก็เพิ่มรูปไปเลยครับ เพิ่มรูปใส่ชื่อสินค้าโต๊ะใส่ชื่อราคาใส่ราคา นะครับ เวลาเช็คใน Facebook เนี่ยนะครับ เวลาเช็คใน Facebook ไม่ใช่เช็คใน Lazada เนี่ยนะครับเราให้เช็ค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับไปที่ซื้อสินค้านะ ปักหัวใจไว้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะค้นหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไปที่สินค้านะครับ สินค้าเราก็ เลือกดูนะครับแล้วก็ไปที่ซื้อสินค้า เราจะรู้ราคาจัดส่งด้วยนะครับ ตอนนี้ไปที่ชำระเงินครับ699 บาท ไปที่ชำระเงินเราจะรู้ว่ารวมค่าขนส่ง140กว่าบาทเนี่ยมันจะเป็น800กว่าบาทนะครับเราก็800เราจะเอากำไรเท่าไหร่ นะเราก็ กำไร 1,000 กำไร200อย่างนี้นะครับชิ้นหนึ่งชิ้นละ100 200เราก็เอาไปลง นะครับ